สนับสนุนโดย เค เอส เอ็ม อี ธนาคารกสิกรไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ เอส เอ็ม อี Thailand นะครับนี่คือ Smart Entrepreneur นะครับและเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องขอบคุณบริษัทกสทโทรคมนาคมด้วยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆในเรื่องของเทคโนโลยี ซี ดี เอ็ม เอ
ค่ะเรามีมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์นะคะ
นะฮะ ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้คุณหนุ่มเรื่องของ Smart Entrepreneur นะคะ เป็นความสำเร็จของผู้ประกอบการไทยค่ะ ที่เขาคิดอยากจะสร้างแบรนด์ของ Thailand เนี่ยให้ไป go inter นะคะ เป็นเรื่องราวของผงเนื้อนุ่มที่ใช้หมัก
ผงเนื้อนุ่ม
หมักเนื้อหมักเนื้อทำสเต็กนะคะ ตอนนี้เนี่ยส่งออกไปทั้งที่ยุโรปและอเมริกา แล้วก็ตอนนี้ไปทำตลาดน่าสนใจที่ญี่ปุ่น
ครับ
ไปดูในรายละเอียดค่ะ
ผู้ชมคะจากสับปะรดสดๆหัวอย่างนี้ราคาขายที่ท้องตลาด ยี่สิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ แต่วันนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของเราสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสับปะรดซึ่งเป็นผลผลิตเรียกว่าในเวลาที่หน้ามันออกฤดูกาลมันแล้วเนี่ยราคาต่ำมากนะคะ แต่สามารถเพิ่มมูลค่า ให้เป็นกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาทได้ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะว่าความ smart ของผู้ประกอบการรายนี้น่าสนใจยังไง ตามดิฉันมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับคุณวิภาดาวกับปิยบุตรค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทโชตธนโชติจำกัด ผู้ผลิตผงเนื้อนุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิภาดาวค่ะ อยากให้พูดถึงที่มาของผงเนื้อนุ่มสักนิดนึงว่าวิธีคิดคิดจากอะไรยังไงคะคุณวิภาดาวคะ
ก็คือผงเนื้อนุ่มเนี่ยมันก็เกิดมาจากสมัยครั้งแรกที่เราทำเนี่ยก็คือที่บ้านเนี่ยจะทำแป้งมันสำปะหลังแล้วก็เราก็จะมีไร่มันสำปะหลังแล้วก็จะมีไร่สับปะรดปลูกสลับกันนะคะ
อืม อืม
ทีนี้คือเราทำแป้ง เราก็ถนัดทำแป้งแล้วก็สับปะรดเนี่ยสามารถเอามาทำสกัดทำเป็นเอนไซม์แต่ว่าพอทำเป็นเอนไซม์ปุ๊บคนจะถามว่าเอ๊ะเอนไซม์เอาไปทำอะไร
อืม
ก็เราก็พยายามอธิบายว่าเอนไซม์เนี่ยเอาไปเป็นส่วนประกอบของอาหารเสริมก็ได้นะคะไปเป็นพวกอาหารเสริมหรือเป็นส่วนประกอบของยาไปใช้กับพวก cosmetic ก็ได้หรือว่าเอาไปใช้ เป็นส่วนประกอบของอาหารอย่างเช่นเอามาทำเป็นผงเนื้อนุ่ม
อืม
คนก็บอกเอ๊ะผงเนื้อนุ่มอะไรผงหมักเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆก็คือผงเนื้อนุ่มเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ใช้ง่ายก็คือก่อนหน้าอย่างที่บอกค่ะคือทำเอนไซม์แล้วคนไม่เข้าใจใช้ไม่เป็น
อืม จริงๆแล้วมันก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับสับปะรดนั่นเอง
ค่ะ
จากสับปะรดกิโลกรัมละไม่เท่าไหร่
ค่ะ
นะคะเราก็เพิ่มมูลค่าเข้าไปจนกลายมาเป็นผงเนื้อนุ่มผงเนื้อนุ่มตรงนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะคือผงเนื้อนุ่มที่สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการช่วยย่อยโปรตีนก็คือโปรตีนจากเนื้อเนี่ยจะ
อืม
เป็นโปรตีนสายยาวนะคะเวลาย่อยเนื้อสัตว์ก็คือจะช่วยคอนโปรตีนสายยาวให้เป็นสายสั้นนั่นหมายถึงว่าคือไม่ใช่นุ่มแค่ที่ปากนะคะแต่ว่าในเมื่อกินไปถึงกระเพาะเนี่ยปกติเนี่ยตับอ่อนจะผลิตเอนไซม์มาช่วยย่อยอาหารอยู่แล้วแต่นี้ถ้าเราหมักไปกับเนื้อใช่ไหมคะเวลากินเข้าไปทำอาหารแปรรูปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าโปรตีนที่ย่อยเนี่ยมันย่อยได้ดีไม่สะสมการที่ไม่สะสมแปลว่าอะไรก็คือว่าในการย่อยไม่หมดเนี่ยมันจะมีโปรตีนที่ย่อยไม่หมดเราเรียกว่าเป็นโปรตีนที่เป็นโทษนะคะเป็น
อืม อืมอืม อืม
bad protein เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเวลาเวลาย่อยไม่หมดปุ๊บเนี่ยมันไปไหนก็คือไปสะสมตามข้อ ทำให้เป็นสาเหตุของโรคเกาต์รูมาตอยด์พวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือผงที่เราทำนี่ก็จะเป็นธรรมชาติเพื่อสุขภาพ
อืมอืม ค่ะ ตรงนี้เนี่ยพอเห็นถึงคุณสมบัติที่มันดีอย่างนี้ทีนี้คนที่จะมาซื้อคุณนิพาดาวมองที่ใครยังไงคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆเนี่ยในสมัยเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยนโยบายรัฐบาลก็ส่งเสริมเกี่ยวเรื่องของครัวไทยไปสู่โลกประมาณนี้ใช่ไหมคะคือประเทศไทยเนี่ยส่งออกทั้ง food แล้วก็ food food ingredients ค่อนข้างสูงทีนี้อย่างเราทำผงเนื้อนุ่มเนี่ยเนื่องจากมันเป็นหมวดในหมวดของเอนไซม์เป็น
อืม
food additives ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ที่มีเทคโนโลยีมีโน้ตฮาวในการในการใช้สำหรับผู้ใช้คนใช้ก็ต้องมีความสามารถอย่างเงี้ยนะคะตลาดต่างประเทศก็ไม่ใช่ว่ารู้จักทั้งหมดนะคะคนที่ไม่รู้จักก็มีมากนะคะแต่ว่าอย่างครั้งแรกที่เราออกเนี่ยเราออกงานแสดงสินค้ากับกรมส่งเสริมการส่งออกที่ไทเฟกครั้งแรกในเมืองไทยนะคะเมื่อสามปีที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกรมส่งเสริมเห็นแววนะคะแล้วก็บอกว่าสินค้าของคุณเนี่ยเป็นนวัตกรรมชวนเราไปต่างประเทศเราก็บอกอ๋อเราเป็น
อืม
เอส เอ็ม อี เล็กๆนะคะ
อืมอืม
เราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเพราะนั้นเราก็ไม่มีงบประมาณที่จะแบบไปออกต่างประเทศอะไรแต่ในที่สุดท่านก็ชวนไปเราก็ได้ไปเปิดตัวตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ก็ได้ไปมาสองปีก็ทำตลาดคือเราสอนทั้งฝรั่งสอนที่ฮอลแลนด์นะคะให้รู้จักใช้ทำเอาผงเนื้อนุ่มเนี่ยไปทำแปรรูปเป็นลักษณะ
อืม
one minute steak
มาถึงการที่จะเข้าไป แนะนำตัวในหลายๆประเทศมากขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราต้องทำการบ้านอะไรยังไงเพิ่มเติมขึ้นไหมคะ
ก็เนื่องจากว่าบุคลากรเราน้อยเราก็พยายามวางแผนอย่างดีก่อนไปก็ต้องทำการบ้านว่าเวลาเราไป activity ที่เราจะทำเนี่ยกิจกรรมที่เราจะต้องทำสัตว์เพื่อขายผงเฉยๆเอาผงไปตั้งเนี่ยมันไม่มีใครรู้แน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ชิมนะคะเราก็อย่างเช่นยกตัวอย่างที่ไปตะวันออกกลางมาล่าสุดนะคะก็ก็พูดตรงๆนะคะก็คือว่าที่นั่นเนี่ยตะวันออกกลางเนี่ยก็จะแบบราคาเนื้อก็จะมีเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย
อืม อืม
ซึ่งราคาสูงราคาเนื้อซึ่งเป็นเนื้อควายนะคะนำเข้าจากปากีสถานอย่างเงี้ยนะก็เอามา เนี่ยขายตอนที่เราสาธิตเนี่ยเราไปซื้อเนื้อควายคือเนื้อออสเตรเลียมันแพงมากด้วยความเสียดายสตังค์เราก็เอาเพราะของเราดีมากเรารู้อยู่แล้วว่าออกมานี่นะไม่มีใครรู้ว่าคือเนื้ออะไรเราก็หั่นแล้วทำสเต็กทุกคนจะถามนี่ออสเตรเลีย
อืม อืม
beef หรือเปล่าแล้ว ค่ะ yes yes ประมาณนี้แต่จริงๆคือมันนุ่มมาก
อืมอืม
ก็คือทำให้เห็นว่านี่คือนี่คือเนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อราคาถูกเนื้อประเภทไหนก็ตามเนี่ยถ้ามี
อืม
ingredients ดีๆที่เป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะทำเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของสินค้าคุณภาพสินค้าจะเป็นที่ยอมรับวิธีใช้ก็คือสมมุติว่ามีเนื้อหนึ่งกิโลใช่ไหมคะถ้าจะทำสเต็กก็จะหั่นประมาณสักห้าชิ้นเป็นชิ้นละสองร้อยกรัมอะไรหรือประมาณนี้หรือว่าถ้าเป็นชิ้นบางๆก็ได้ถ้าเป็น หมูกระเทียมพริกไทยใช่ไหมบางๆถ้าบางๆเราใช้ระยะเวลาสั้นสมมติเนื้อหนึ่งกิโลหมูหนึ่งกิโลเนี่ยนะคะก็จะใช้ประมาณสามสิบกรัมคือ
อืม
สองช้อนโต๊ะนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะแล้วก็ผสมน้ำนิดนึงเทคนิคถ้าทำสเต็กเนี่ยถ้าเป็นสูตรฝรั่งเขาจะใส่น้ำมันน้ำมันพืชนิดนึงเพื่อให้มันมีความชุ่มในตัวแล้วก็หมัก
สองช้อนโต๊ะ อืมอืม
เหมือนเป็น marinate นะคะเหมือนเป็นผง
ค่ะ
ทำให้เนื้อนุ่มทีนี้ก็คือว่าทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีพอนะคะ
อืมเท่านั้นเองใช้ได้
เท่านั้นเองไม่ต้องใส่อะไรแล้วอร่อยแบบนั้นเลยค่ะอร่อยมากเพราะตัวเอนไซม์เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเป็น
อืม
flavoring enzyme คือเป็นเอนไซม์เพิ่มรสไม่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสอีกไม่ต้องเป็นไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะเรา blend มาเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมค่ะตอนนี้ส่งออกอยู่กี่ประเทศคะ
เอาเอาที่หลักๆเนี่ยใหญ่ๆที่ขายเนี่ยประมาณ แปดเก้า ประเทศ แต่ว่าถ้าแนะนำเนี่ยจริงๆ สี่สิบแปด ประเทศไม่รวมอเมริกา
อืม
อเมริกากำลังจะเป็นเดือนหน้าจะไปค่ะ อเมริกากับอิหร่านก็จะเป็น ห้าสิบ ประเทศ
มองกลับมาในบ้านเราบ้างไหมคะ เพราะว่าที่ใช้อยู่ในบ้านเราก็มีร้านสเต็กหลากหลายนะ ร้านที่อาจจะเป็นเนื้อย่างเกาลงเกาหลี
ค่ะ
ตรงนี้มองตลาดเมืองไทยยังไงคะคุณวิภาดาวคะ
ค่ะ ตลาดเมืองไทยจริงๆเป็นตลาดที่ดิฉันอยากจะขายมากๆ เพราะว่าอยากให้คนไทยใช่ค่ะ
ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
นั่นนั่นคือนโยบายตั้งแต่แรกก็ต้องการทดแทนการนำเข้าสารเคมี
อืม
ต้องบอกว่าผลพลอยได้จากการออกบูธที่ไทเฟกเมืองทองธานีนะคะ เพราะว่า
อืม
ลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อต่อเพราะซื้อจากงานเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกใช่ไหมคะพอหมดงานแล้วจะไปซื้อได้ที่ไหน
ค่ะ ไปหาไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ก็เลยต้องไปขายที่ห้าง แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยโรงงานร้านอาหารส่วนใหญ่ตอนนี้ซื้อเรานะคะ พฤติกรรมคนไทยเปลี่ยนไป สมัยก่อนจะใช้ผงที่เป็นสารเคมี
ค่ะ
ผงชูรสเยอะมาก เดี๋ยวนี้คนไทยหันความให้ความสนใจกับสุขภาพ พอรู้ว่ามีทางเลือกนี้ที่ดีกว่า ก็จะโทรมาสั่งที่โรงงาน
ให้คุณวิภาดาวเล่าสักนิดนึงว่าอุปสรรค ความกดดันที่เราเจอในตั้งแต่ที่เราทำสร้างแบรนด์ของเรามาเนี่ยค่ะ เจออะไรยังไงบ้างคะ
เวลาจะขอแบรนด์เนี่ยทางอย.หรือกระทรวงพาณิชย์ก็จะแนะนำว่าให้ใช้ชื่อบริษัทเป็นแบรนด์จะได้แบบเอ่อเป็นชื่อไทยๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็ยินดีเพราะคิดว่ามันเป็นชื่อไทยและเป็นชื่อที่มงคลภาษาไทยเราคนไทยโชตธนโชติพอเอาไปขายปุ๊บนี่นะมีแต่คนแบบว่าอุ้ยตายแล้วตาโชตธนโชติทำไมเชยเฉมอะไรประมาณขนาดนี้นะคะแต่เราก็ไม่ได้ก็คือก็คือเราคิดว่าส่วนหนึ่งเราก็มีเทคนิคคือซองซองของเราเนี่ยในการขายเนี่ยน่าจะเป็นหน้าสับปะรดเพราะฉะนั้นเวลาทำปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะใครก็ใครก็ถามว่าเออเนี่ยไปซื้อผงอะไรที่หน้าสับปะรดอะไรเงี้ยก็มันเป็นการจดจำให้คนจำแม่นทั้งที่ถามว่าไม่ไม่เกี่ยวกับสวยหรือไม่สวยอันนั้นคือเป็นการจดจำทั้งทั้งแพคเกจจิ้งแล้วก็ยี่ห้อของเราในตลาดซึ่งเป็นรายเดียวอยู่แล้วที่ทำนะคะส่วนเรื่องผลิตภัณฑ์ถามว่า
อืม อืมอืม อืม
มีปัญหากับอุปสรรคในการขายผงเนื้อนุ่มหรือว่าเอนไซม์ไหมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเราขายลูกค้าเราต่างประเทศทั่วโลกคือเวลาพอเราไปขายต่างชาติเนี่ยคำถามแรกเลยคนคนต่างชาติก็จะถามว่าเอ๊ะคนไทยทำเอนไซม์เป็นเหรอ
อืม
ประมาณนี้อันนี้คือคำถามที่หนึ่งอันนี้คำถามที่หนึ่งนะคะคำถามที่หนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกไปเรียนเพื่อเอาปริญญากลับไปหลายคนเนี่ยพยายามไขว่คว้าหาปริญญาแต่ไม่ได้ไขว่คว้าหาความรู้
มันท้าทายในใจมาก <laughs> อืม
เพื่อมาทำอาชีพของตัวเองนะคะแต่เราเนี่ยคือเราโตมากับเราโตมากับผงเราโตมากับไร่ดังนั้นเนี่ยความคุ้นเคยเช้าตื่นมาอย่างที่เห็นในโรงงานเนี่ยนะคะเช้าตื่นมานี่ก็คือชีวิตของเราละ
อืมอืม อืม ทิศทางต่อไปของผงเนื้อนุ่มจะเป็นยังไงคะคุณวิภาดาวคะ
สำหรับผงเนื้อนุ่มของคนอื่นในอนาคตเนี่ยอยากจะฝากผู้ประกอบการด้วยกันว่าอยากจะทำเนี่ยเราแนะนำให้ทำในลักษณะที่อย่างที่ที่ที่ท่านพูดนะก็คือว่าต้องดูความต้องการของลูกค้าแล้วมันจะมาเองคือออเดอร์มันมาก่อนแล้วเราค่อยผลิตอย่าไปผลิตอะไรที่
รอตลาด
รอตลาดเหมือนครั้งแรกที่เราเราก็พลาดเพราะครั้งแรกเราทำเอนไซม์เพราะเราทำผงเก่งใช่ไหมเราก็ทำเอนไซม์มาสุดท้ายเราจะขายใครทำยังไงโอ้โหแค่เอาไปใช้ยังไงนี่ก็
อืม อื
คุยกันสามวันยังไม่จบเลยอย่างเงี้ยฮะสุดท้ายเป็นเหมือนเป็นสลีทีสี่อีกหนึ่งเล่ม
อืมอืม
สอนที่โรงงานนี้ซึ่งเสียเวลาเราขายเงินไม่ได้ในเชิงปฏิบัติสายป่านเราสั้นใช่ไหมคะเราก็ต้องต้องการขายวันนี้ถ้าเราจะต้องไปขายอีกหกเดือนเพื่อให้เขาซื้อเนี่ยมันยากถูกไหมคะแต่ทีนี้คือถ้าในลักษณะถ้าเป็นถ้าเป็นสินค้าเนี่ยเราก็อยากจะแบบบอกให้อยากให้ผู้ประกอบการด้วยกันเนี่ยก็คือคิดว่า ถ้าเป็นนวัตกรรมใหม่มันมีงานวิจัยในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ
เยอะแยะ
มากแล้วก็เข้าใจว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยหลายท่านเนี่ยก็คงอยากส่งเสริมจาก lab scale เนี่ยทำไงให้มาเป็น
อืม
production scale ให้ได้ทำยังไงที่จะไปสู่ตลาดได้แต่ก่อนที่จะไปสู่ตลาดอย่างที่บอกค่ะ ตอนที่มันเป็น lab เนี่ยเราควรจะรู้แล้วค่ะว่าความต้องการตลาดเป็นยังไงคือไม่ใช่ทำมาเพื่อที่ เขียนทฤษฎีมาแล้วก็เอาไปป้อนทำอะไรไม่ได้ค่ะก็
ค่ะเดี๋ยวสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะจะให้คุณวิภาดาวเนี่ยพาไปดูว่าผงเนื้อนุ่มวันนี้เนี่ยมีกี่รสชาติเห็นบอกว่าเตรียมที่จะส่งไปที่สเปนแล้วด้วยเดี๋ยวตามคุณวิภาดาวไปที่ในไซต์งานเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือทั้งหมดของนวัตกรรมที่ผู้ประกอบการไทยสามารถนำมาปรับใช้แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าทางการเกษตรของเราอย่างเช่นสับปะรดที่ดิฉันเล่ามาทั้งหมดในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณวิภาดาวมากนะคะที่กรุณามาให้รายละเอียดนะคะขอบคุณค่ะ และนี่คือวิธีคิดของผู้ประกอบการไทยที่ไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะ เค เอส เอ็ม อี ธนาคารกสิกรไทยสนับสนุนให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เติบโตอย่างยั่งยืน